けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ คุณ EASYMAN นะฮะ พี่ปาทูของเรา ส่งสารท้ารบมานะฮะ นี่ฮะ แล้วผมก็เจอเขาแล้วนะฮะ แต่ก่อนที่ผมจะไปตีเขานะฮะ ผมขอ ทำอะไรก่อน ทำให้มันสุดๆ นั่นก็คือกิจกรรมตีตุ่นเนี่ยฮะ ไอ้นี่คือค้อน ไม่ใช่ค้อน กุญแจ <laughs> มันต้องเอาค้อนมาทุบเพื่อได้กุญแจ กุญแจล็อกค่า status speed ของผม เพราะฉะนั้นผมต้องเติมก่อน เติมอีกแล้ว NuTTy เองเติมอีกแล้ว ต้องเติม 99 บาทนะ น่าจะอันนี้นะ อันนี้น่าจะคุ้มสุดแล้ว โอเค 99 อ่ะ จัดไป อันนี้แล้วกัน โปกมาได้พลังงานกับตัว 3 เพราะฉะนั้นเราก็จะ ได้ตีตุ่น 2 เท่า แล้วเราก็ได้กุญแจมา เอ้ย ไม่ใช่กุญแจ กุญแจถูกแล้ว 3 3บวก3เป็น 6 6 แล้วเราก็ไปรีค่านี้ speed เราต้องทำ speed ให้มากกว่าคุณ EASYMAN นะครับ จัดไปจังหวะนี้โห ไปแล้วรีรอบ ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่ว่า รีมา3เดือนแล้วฮะ ผมได้ speed โบนัส speed 2แถวตั้งแต่3เดือนที่แล้วนะฮะ <laughs> อุตส่าห์ทำรอโซนิกไว้แล้วก็รีเรื่อยมาจนปัจจุบันนี้ยังไม่ได้เลย ทำไมไม่ได้ล่ะเนี่ย ได้หน่อย เอ้ย เป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์ นี่มันอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร โบนัส HP โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว มา อึ๊บ เอาหน่อย เอาหน่อย มาหน่อย เรียบร้อย ลดป้องกัน ต้องรออีกทีวันจันทร์ ซึ่ง โอ้โห อ่ะ รีให้ speed เต็มก่อน เดี๋ยวเรา จะไป ลูบคม ต้องใช้คำว่าอะไรดีนะ รับคม รับคม EASYMAN นะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวขอรีให้มันเต็มแป๊บนึง ขอเต็มได้ไหม โอ้ แล้วโบนัสไอ้นี่หาย โบนัส damage หายนะ โอเค เต็ม โอเค มา งั้นต้อง ตอนตาแรก เราจะไม่จัดทีม ตาแรกเราจะไม่จัดทีม อันนี้เขาอยู่ อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย ดูยังไงวะ แต้มเขา 2,294 นะ กดตาต่อไปก็น่าจะเจออยู่ โอเค ตาแรกของผมขอไม่จัดทีมนะฮะ ก็คือเอาทีมดั้งเดิมของผมเลยก็คือทีมแบบนี้ นี่คือทีมดั้งเดิมของผมนะฮะ ไปลุยกัน มาครับ โอ้โห แล้วโซนิกฝั่งคุณ EASYMAN เขาเปิดก่อนฮะวังจังหวะนี้เปิดแอนิเมชันมาฮะ มาครับเข้าสู่ turn แรกครับ buff โล่อะไรให้เรียบร้อยแล้ว buff ลูกไฟมาครับ ฝังสี่เงาพาเข้าป่าใช่ไหมโอเคครับใส่ปู่บอมฝั่งผมเรียบร้อยแล้วยุงแดงไล่โจมตีปู่บอมผมยังยืนถึกได้ฮะยังไม่ติดไม่ยอท้อมาครับฝั่งสีเงาของผมกลับคืนไปครับพาเข้าป่าไป จังหวะนี้ติด critical แล้วลงไปนอนเรียบร้อยฮะมาครับเลื่อนหินทำลายฟ้าอาวุธกี่ดาวอาวุธ3ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับคุณ EASYMAN ปาดเข้ามาจังหวะนี้แล้วยุงแดงไล่โจมตีไปที่ปู่บอมผมติดไม่ย่อท้อเรียบร้อยฮะมาครับเข้าสู่ turn ของยุงแดงจู่โจมพริบตาใส่ ยุงแดงผมยังอยู่ได้ฮะเลือดครึ่งหลอดเอาละครับแฟดทะลวงครับฝั่งผมปาดเข้ามาจังหวะนี้ใบพลังงานไปซึ่งเขาก็ใช้พลังงานไปหมดแล้ว ยุงแดงไล่โจมตีไปที่หมาเฝ้าบ้านแมนครับ เอาละครับตาทัศมกีฝั่งผมครับเลื่อนหินทำลายฟ้าครับอาวุธ3ดาวสุดสวยน่ารักบึ้มไปเอาเลื่อนตึกทำลายฟ้าไป มาครับยุงแดงไล่โจมตีไปที่หมาเฝ้าบ้านแมนอีกรอบหนึ่งฮะเลือดฝั่งคุณ EASYMAN ยังไม่ลดเลยนะฮะมาครับจู่โจมพริบตาใส่ยุงแดงฝั่งเขาปึ๊บ เลือดไม่ลดเลยแย่แล้วหมาเฝ้าบ้านแมนตกธรรมดามายุงแดงไล่โจมตีไปที่ทัซึมากิอย่างนี้ทัซึมากิต้องหลบหมาเฝ้าบ้านแมนหรือเปล่าเนี่ยแล้วปู่บอมครับโดนสถานะสนามพลังลงไปนอนกองกับพื้นเรียบร้อยฮะยุงแดงไล่โจมตีหมาเฝ้าบ้านแมนมาครับ จังหวะนี้ Transform Silver ผมได้เปิดก่อนครับมาครับปาดไปจังหวะนี้ปึ๊บไปที่2.9 ล้านนะฮะยุงแดงไล่โจมตีไปที่ปู่บอมครับติดต้านทานอยู่ฮะโอ้โหสนามแรงบิดมาแล้วก็ Transform Silver ปาดแถวหน้าอาวุธ3ดาวปึ๊บมาที่8.1 ล้านโอ้แม่เจ้าโซนิกผมลงไปนอนเรียบร้อยฮะแล้วหมาก็ติดไม่ยอท้อหรือเปล่าเนี่ยจังหวะนี้เอาละครับเข้าสู่ turn ที่2ฮะผมว่า แย่แล้วล่ะจังหวะนี้เลื่อนหินทำลายฟ้ามาครับ ลืม โอเคแล้วยุงแดงไล่โจมตีอ๋อยุงแดงไล่โจมตีหมาเฝ้าบ้านแมนก่อนนะโชคดีที่ไม่ยุงแดงไม่ไล่โจมตี ทัซึมากิฝั่งผมนะฮะจู่โจมพริบตาใส่ยุงแดงฝั่งผมไปที่3.4 ล้านเกือบจะตายแล้วนะครับมาครับจังหวะนี้แฟดทะลวงคืนกลับไปครับใบพลังงานอันนี้ได้ใช้จริงๆฮะ โอเคใบพลังงานไป2แล้วยุงแดงไล่โจมตีไปที่ปู่บอมฝั่งเขาฮะครับทัซึมากิฝั่งผมฮะเลื่อนตึกทำลายฟ้า ไปเลยตึกกระลืมไปกระลืมแล้วก็ลบ พลังงานที่บล็อกอยู่ไปฮะพลังงานเขาเหลือ0เรียบร้อยฮะครับจู่โจมพริบตาใส่ยุงแดงฝั่งเขาครับจะเข้าไหมจังหวะนี้เข้าไปที่3.8 ล้านฮะ3 ล้านหรือ3 แสนน่าจะ380,000หมาเฝ้าบ้านแปนตกธรรมดามาทัซึมากิฝั่งผมลงไปนอนเรียบร้อยฮะ ตานี้ก็น่าจะแพ้แบบราบคาบนะฮะมาครับเหลือแค่2ตัวสุดท้ายฮะ Transform Silver ครับใส่ แถวหน้าฝั่งคุณปาทูไปที่6.1 ล้านฮะ6.1 ล้านหรือ600,000ไม่รู้ดูไม่ทันแต่ว่ายุงแดงไล่โจมตีอัศวินขับเคลื่อนเขาไม่ตายฮะเรียบร้อยฮะปาดคืนกลับมาโอ้โห ติดไม่ย่อท้ออยู่นะฮะแต่ว่ามีสถานะสนามพลังอย่างนี้ก็ไม่น่าจะพ้นน้ำมือทัซึมากิเลื่อนตึกทำลายฟ้าฝั่งคุณ EASYMAN นะ กระลืมโอ้โหเรียบร้อยผมว่า เอาคืนผมก็ว่าไม่น่าจะชนะนะ <laughs> จังหวะนี้โอ้ จู่โจมพริบตาครับ เรียบร้อยโอ้โหยังยืนได้อีกโอ้โห มันถึกจังวะ โอเคยุงแดงไล่โจมตีมันยังยืนได้อยู่โอเคติดสถานะสนามพลังตายไปฮะ มาเรามาหา คุณ EASYMAN กันต่อนะซึ่ง น่าจะ ต้องตี2 turn นะเอาใหม่ ปึ๊บโอเคกดข้ามไป อันนี้ชนะไปนะ มา จังหวะนี้จะเจอไหมปึ๊บ ขอ2ตาเหมือน Easy นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วนะฮะ ขอ2ตาเหมือนในคลิปของคุณปาทูนะฮะ ทีนี้ <laughs> ทำไงดีนะทำไงดีนะ ยุงแดงเรามีดูดเลือดเพราะฉะนั้นต้องเอาอัศวินไปรับยุงแดงแทนเนาะ แล้วก็วิกี้นี้ หมาเฝ้าบ้านแมนโดนไล่โจมตีหมาเฝ้าบ้านแมนอยู่ข้างบนนะถูกแล้ว โซนิกเราได้ปาดเขาก่อนไม่ใช่สิโซนิกเขาปาดมาก่อนแต่ว่าปู่บอมรับแรงกระแทก นี่แหละเปลี่ยน position แค่นี้พอ ทัสึมากิจะยืนรอดไหมนะ เอาล่ะเราไม่คิดมากครับเราไป turn ที่2เลยสลับแค่ตำแหน่งนั้นพอละ ครับ <laughs> เรากดมือดีกว่า <laughs> กดมือดีกว่าเพื่อความชัวร์ไหนลองกดมือแต่กดมือ skill ส่วนใหญ่ก็เป็น AOE นะมีแค่โซนิกเท่านั้นแหละแต่โซนิกก็ไปตั้งแต่ turn 2ก็นั่นแหละฮะตามสภาพยุงแดงไล่โจมตีมาครับโอ้โหปู่บอมเกือบตายนะมาฝังสี่เงาไปใส่ใครดี เอ๊ะหรือว่าใส่ยุงแดงเขาดีไม่เอาเดี๋ยวก็ เอาไงดีนะโอ้ยคิดมากอย่างนี้ใส่โซนิกเลยแล้วกันไปก่อนเลยฮะฝังสี่เงาพาเข้าป่ากึบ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 ติด critical ลงไปนอนไหมโอ้โหยังยืนได้แต่ว่ายุงแดงก็ไล่โจมตีมาโอเคโซนิกเขาลงไปนอนนะมาครับเลื่อนหินทำลายฟ้าเลื่อนตึกทำลายฟ้าพูดผิดอีกแล้วกลื้มมาที่5,200,000แล้วยุงแดงไล่โจมตีใครยุงแดงไล่โจมตีปู่บอมครับภาพเดิมๆครับภาพเดิมๆเลยจังหวะนี้ยุงแดงครับจู่โจมพริบตาใส่ อัศวินขับเคลื่อนนี่ฮะติดว่องไวโอเค ยังได้อยู่มาครับหมาเฝ้าบ้านแมนผมอะใบพลังงานไปปึ๊บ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 โอเคเขาไม่มีพลังงานใช้แล้วยุงแดงไล่โจมตีไปที่หมาเฝ้าบ้านแมนครับ นี่มันภาพเดิมๆเลยนี่นะมาครับเรือนตึกทำลายฟ้าจัดทัศมกิ5 ดาว5 ดาวม่วงของผมฮะบรึ้มมา กรึ้มมา โอ้โหโอ้โหแล้วฝั่งเขาไม่ติดสถานะสนามพลังเลยติดแค่2ตัวฮะโอ้โห ไม่น่าเชื่อ เอาละครับยุงแดงต้องปาดยุงแดงเขานะ ขอปาดยุงแดงคุณหน่อย จู่โจมพริบตาใส่ยุงแดง EASYMAN ไปที่4,200,000ใช่ไหมหรือ420,000นี่ทำไมเลือดเขาไม่ลดเลยเนี่ย <laughs> ยุงแดงไล่โจมตีทัศมกีผมมายังติดดูดซับอยู่นะโอเค แล้วก็รีเลือดขึ้นมาปูบอมลงไปนอนเรียบร้อย เอาแล้วเอาแล้วยุงแดงไล่โจมตีภาพเวลาเดิมๆมันหวนกลับคืนมาแล้ว Transform Silver ครับจังหวะนี้จะเข้าเนื้อไหมปาดไป 1,700,000 1,700,000เองเหรอยุงแดงไล่โจมตีไปที่หมาฟ้าแบทแมนเลือดไม่กระดิกเลยฮะ เอาละฮะ Transform Silver ฝั่งคุณ EASYMAN ปาดคืนกลับมา7,400,000ยุงแดงไล่โจมตีโซนิกเนี่ยฮะภาพเวลาเดิมๆเอ้ยยังยืนได้โอเคยังยืนได้จังหวะนี้เพราะฉะนั้นโซนิกผมได้เปิดก่อนฮะอ้าวแล้วโดนสถานะสนามพลัง oh my god เลื่อนตึกทำลายฟ้ามารึมโหโซนิกเขาเร็วกว่าทุกประการอย่างนี้ ผมละท้อใจจริงๆรีมา3เดือนแล้วยังไม่ได้ speed 3แถวเนี่ย โอ้โห speed ก็อยู่ที่ 1,060เองมั้งแต่ speed คุณ EASYMAN นี่รู้สึกจะเป็น 1,100 กว่าๆนะซึ่งต่อให้ผมทำ6ดาว อุปกรณ์ไปก็ น่าจะทำ speed ไม่ถึงนะเพราะว่า speed ได้แค่2แถวอย่างนั้น มันแย่จริงๆนะ แล้วผมสูญเสียตังค์ไปกับการรีเอา speed นี่คือแบบ น่าจะซื้อตั๋วดำตั๋วดำได้ตัวหนึ่งเลยนี่ยุงแดงไล่โจมตีไปที่ยุงแดงฮะโอ้โล่เขายังอยู่นะ โล่เขายังไม่จางเลยนะมาครับป่าจู่โจมพริบตาใส่ยุงแดงปึ๊บ ไปที่2,400,000ยุงแดงจะลงไปนอนแล้วยุงแดงติดสถานะสนามพลังไหม โอ้ยุงแดงไล่โจมตีรีเลือดขึ้นมาอีกโอ้โหมาแล้วครับปู่บอมครับตีธรรมดาไปที่หมาพ่อแบทแมน ยุง ไล่โจมตีติดไม่ยอทออ๋อยุงแดงเขาไม่มีดูดเลือดนะจังหวะนี้เขาไม่ได้ใช้ ulti นะ ยุงแดงเลือดปิ่มๆขนาดนั้นนี่ต้องเอาอันนี้ไปใส่ โอ้ยังไม่ตายอีก <laughs> Transform Silver มา4,200,000ยุงแดงไล่โจมตีไปที่ปู่บอมโอเคโอ้แล้ว อัศวินขับเคลื่อนเขาไม่ติดสถานะสนามพลัง2รอบเลยเหรอเนี่ยโอ้โหยุงแดงไอ้ทาซึมากิผมจะตายแล้วนะรีเลือดขึ้นมาหน่อยไหม โอ้ทาซึมากิรีเลือดหน่อย รีเลือดหน่อยขอร้องโอ้โหโดนเลื่อนหินทำลายฟ้าน่าจะไม่รอดแล้วฮะจังหวะนี้ กลื้ม มารีเลือดรีเลือดยุงแดงได้โจมตีเรียบร้อยฮะ อ้าวแล้วยุงแดงเขาก็ตายเหมือนกันอ้าวแล้วหมาฟ้าแบทแมนผมตาย ทีนี้ฮะจู่โจมพริบตาใส่ ทาซึมากิฮะ จู่โจมพริบตาครับนี่ยุงแดงต้องแบกแล้วครับต้องแบกแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหติดว่องไวไม่มีเลือดไม่ลดเลยแล้วโดนใบพลังงานมาอีก ยุงแดง ยุงแดงโดนจิ้มธรรมดามาโอเค Transform Silver ให้ยุงแดง ได้ดูดเลือดคืนไปหน่อย Transform Silver ปาดเข้าโล่ไหม5,500,000ยุงแดงไล่โจมตีปู่บอมไม่มี damage เพราะฉะนั้นยุงแดงไม่ ได้รีเลือดเรียบร้อยฮะ Transform Silver คืนกลับมา bye เหลือแค่อัศวินขับเคลื่อนของผมตัวเดียวอีกแล้วเงาๆเลยเลื่อนหินทำลายฟ้ามาครับเลื่อนตึกสิ กลืมมา ติดสถานะสนามพลังแล้วแฟดทะลวงมาครับหมาเฝ้าบ้านแมนฝั่งคุณ EASYMAN ปึ๊บ อ่าฮะโดนลุมยำแล้วฮะเอื้อโดนสถานะสนามพลังเรียบร้อยครับ จบเกมไปครับโอ้โหแล้วก็ ผมก็แพ้ไป2รอบเลยนะฮะ อ่ะไป เดี๋ยวผมไปหา speed มาเดี๋ยวค่อยมาแก้แค้นนะฮะคือจังหวะนี้มันรีจนกุญแจมันหมดโควต้าไปหมดแล้ว มาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ